ผู้จัดการส่วนตัวเบลล่า ราณี โพสต์ถึงนางเอกสาวหลังโดนโยงมาร์กี้ ราศรี ทำเอาเกิดประเด็นดราม่าปะทุขึ้นมาเมื่อทางด้านบรรดานางเอกตัวแม่ของช่องสามอย่างมาร์กี้ ราศรี มิ้นต์ ชาลิดา และมิว นิษฐานั้นได้ออกรายการเพื่อนใหม่ อี พี สาม ทางช่อง YouTube ของใหม่ ดาวิกา โดยเหตุเกิดจากช่วงหนึ่งของรายการทางด้านมาร์กี้ ราศรีนั้นได้จับฉลากขึ้นมาได้ว่าเคยร่วมงานกับใครมาแล้วไม่โอเคที่สุดและไม่ขอร่วมงานด้วยอีก ซึ่งด้านสาวมาร์กี้ ราศรีนั้นก็ได้เล่าว่าในวงการนั้นไม่เคยมีอะไรกับใคร มีแค่คนนี้คนเดียว เขาเคยพูดกับฉันว่าคอยดูว่าใครจะอยู่ในวงการนี้ได้นานกว่ากัน ซึ่งก็เป็นการนั่งคุยกันในห้องแต่งตัวกันสองคน แต่ฉันอัดเสียงเอาไว้ ก่อนที่ทางด้านมาร์กี้ ราศรีนั้นจะเฉลยว่าเป็นใคร ก็ทำเอาสามสาวเนี่ยที่นั่งฟังอยู่นั้นถึงกับกรี๊ดหนักมาก ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ดูไม่เหมาะสม อีกทั้งยังมีชาวเน็ตโยงไปถึงนางเอกสาวเบลล่า ราณี คือคนที่มาร์กี้ ราศรีเมา เนื่องจากทั้งคู่นั้นเคยเล่นละครด้วยกัน และเคยมีข่าวด้วยกันอยู่ช่วงหนึ่ง จนทำเอาทัวร์มาลงที่มาร์กี้ ราศรี มิ้นต์ ชาลิดา และมิว นิษฐา ใหม่ ดาวิกา แม้ว่าในเวลาต่อมาทางด้านมาร์กี้ ราศรีนั้นทนไม่ไหวหลังโดนทัวร์ลงโพสต์ชี้แจงแล้วว่าใช่เบลล่า ราณีหรือไม่ โดยงานนี้ทางด้านของมาร์กี้ ราศรีนั้นก็ได้โพสต์สตอรี่ใน อินสตาแกรม ส่วนตัวไว้ว่า ไม่ใช่เบลล่านะทุกคนไม่เคยมีเรื่องกับเบลล่าทั้งในอดีตและปัจจุบันค่ะ ล่าสุดทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า ราณีนั้นก็ได้โพสต์ถึงนางเอกสาวหลังโดนโยงมาร์กี้ ราศรีโดยทางด้านพลอยนั้นก็ได้ออกมาแชร์คลิปสตอรี่ของเบลล่า ราณีที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยได้ไปออกรายการและให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตที่มีค่าสำหรับเบลคือการให้ ให้ที่ง่ายที่สุดของเบลก็คือให้ความสุข ให้ในแง่ของผลงาน ตอบแทนประชาชนที่ตอบรับเบลขนาดนี้ รวมถึงช่วยเหลือมนุษย์ ช่วยเหลือสัตว์โลก เบลรู้สึกว่าการให้คนอื่นเป็นคุณค่าในการมีชีวิตอยู่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ